เกมทดสอบไหวพริบตอนอยู่ข้างหน้า สวัสดีครับน้องๆ เรามาลองทายปัญหาสนุกๆกันดีกว่านะ คราวนี้เป็นเกมทดสอบไหวพริบตอนอยู่ข้างหน้า ไปดูกันเลยครับ น้องๆครับ บ้านหลังไหนนะที่อยู่หน้าสุดเลยอะ นี่ไง หลังนี้นี่เอง แล้วถังสีฟ้าในภาพไหนที่อยู่หน้าสุดครับ นี่ไงครับ ใครทายถูกมั่งเอ่ย เอาล่ะ ต่อไปก็ หนูตัวไหนครับที่ยืนอยู่หน้าเนยแข็ง ก็ตัวสีเหลืองนี่ไง แล้วสุนัขตัวไหนที่ยืนอยู่ข้างหน้ากล่องล่ะครับ ฮ่าฮ่าตัวที่ยิ้มเก่งๆนี้นี่เอง แตงโมในภาพไหนที่วางอยู่ข้างหน้าล่ะครับน้องๆ ภาพนี้ไง อืม น่ามัมเนาะ เอาล่ะ ถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับ มังคุดในภาพไหนที่วางอยู่ข้างหน้าตะกร้าผลไม้ครับ ภาพนี้ไงครับ อุ้ย น่าหม่ำ
Front. F R O N T. Front. อยู่ข้างหน้า
เก่งมากครับ และพบกันในเกมต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามความสนุกสนานจากพวกเรานะครับ